ใครอยากรู้บ้างครับว่ามันมีวิธีอะไรบ้างที่จะกำจัดความยุ่งเหยิงวุ่นวายออกไปจากชีวิตคุณทำให้ชีวิตคุณเป็นระเบียบมากขึ้น ถ้าคุณอยากรู้ไปดูกันเลยครับ ข้อแรกครับ นั่นก็คือใส่ใจกับการจัดการเวลาครับ เพราะการจัดการเวลาของคุณมันเท่ากับการจัดระเบียบชีวิตครับ มันทำให้คุณสามารถใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้คุณรู้ครับว่าคุณควรจะทำอะไรก่อนหรือว่าหลัง ข้อสอง จัดเตรียมพื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมต่างๆให้เป็นระเบียบ สถานที่สิ่งแวดล้อมนั้นมีผลต่อความคิดครับ และมันยังมีผลต่อแรงจูงใจในการทำงานด้วยครับการจัดบ้านจัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย และการเก็บของต่างๆให้เข้าที่ มันจึงมีผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานของคุณและจิตใจของคุณด้วยครับ ข้อที่สาม ให้เวลากับเรื่องที่สำคัญในชีวิต ถ้าคุณทำสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคุณเรียบร้อย มันเปรียบเสมือนกับการวางของที่คุณแบกไว้ลง ทำให้คุณเบา คุณผ่อนคลายมากขึ้น และทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าไปด้วยมันทำให้คุณมีทางเลือกไปทำสิ่งที่คุณอยากทำ เพราะฉะนั้นจงถามตัวเองครับว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณในวันนี้ แล้วก็จงตั้งใจไปลงมือทำให้มันสำเร็จตั้งแต่เช้าเลยครับ ข้อที่สี่ ตัดงานที่ไม่มีประสิทธิภาพทิ้งไป ในแต่ละวันลองใช้เวลานั่งเขียนงานที่คุณต้องการจะทำทั้งหมดออกมาดูครับ แล้วจงดูว่างานไหนที่มันให้ผลลัพธ์ที่ดีกับคุณ งานไหนที่มันสูบแรงสูบเวลาของคุณออกไปโดยไม่จำเป็นให้คุณเอางานนั้นไปทำที่หลังสุดเลยครับ หรือถ้าทำได้คุณก็สามารถให้คนอื่นช่วย หรือว่าจ้างคนอื่นมาทำเลยครับ คุณจะสบายใจมากขึ้น แถมได้เวลากลับมาไปทำสิ่งสำคัญ สิ่งที่คุณอยากทำด้วยครับ ข้อห้า จงทำกิจวัตรประจำวันของคุณอย่างสม่ำเสมอ นิสัยมันเกิดจากพฤติกรรมที่คุณทำซ้ำๆต่อเนื่องทุกวัน ถ้าคุณทำอะไรจนกลายเป็นกิจวัตร มันจะทำให้ชีวิตของคุณเป็นระบบ ลองตรวจสอบดูครับว่ามันมีกิจกรรมอะไรที่มันทำให้ชีวิตของคุณเป็นระเบียบเรียบร้อยบ้าง เอาสิ่งนั้นมาใส่ไว้ในกิจวัตรประจำวันของคุณเลยครับ มันอาจจะฝืนบ้างในตอนแรก แต่ถ้าเกิดคุณทำลงไปเรื่อยๆครับ ทำทุกวัน มันก็จะกลายเป็นอัตโนมัติเหมือนกับการที่คุณแปรงฟันนั่นแหละครับ ข้อหก ควบคุมการใช้มือถือของคุณ มือถือถ้าคุณไม่สามารถควบคุมมันได้ มันสูบทั้งแรง ทั้งเวลาและอารมณ์ของคุณไปด้วยครับ มือถือมันมีทั้งคุณและโทษ คุณต้องมีสติในการใช้งานมันครับ มันไม่ผิดเลยครับ ที่เราจะเล่นมือถือให้ตัวเองได้ผ่อนคลาย ให้ตัวเองได้รู้สึกสนุก รู้สึกสบายบ้าง คุณจะเสพสื่อ คุณจะเล่นโซเชียล เล่นเกมอะไรก็ได้ครับ แต่คุณควรมี limit ในการใช้งานมันครับ อย่างน้อยมีกฎให้ตัวเอง แบ่งเวลาให้ชัดเจนครับจะเล่นอะไรตอนไหนใช้เวลาครั้งละกี่นาที อย่างน้อยการที่คุณมีสติคุณบอกตัวเองว่าคุณจะเล่นเท่านั้นเท่านี้ มันทำให้คุณได้รู้ มันทำให้คุณไม่ลืมครับ แล้วคุณก็ต้องทำตามแผนที่คุณตั้งใจไว้ให้ได้ครับ มือถือเราคือคนที่จ่ายเงินเพื่อซื้อมันมาครับ เราจงเป็นคนที่ควบคุมมัน จงอย่าให้มันเป็นคนที่ควบคุมเราครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือส่วนหนึ่งนะครับของวิธีที่จะทำให้ชีวิตของคุณเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ทำให้ขจัดความยุ่งเหยิงออกไป ถ้าใครชอบนะครับก็จงเอาไปใช้ได้เลยครับ หรือถ้าใครอยากให้คนรอบตัวคุณได้รู้เคล็ดลับเทคนิคเหล่านี้ก็แชร์ไปให้กับคนนั้นได้เลยครับ ขอบคุณที่ชอบนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ แล้วพบกันครับ บ๊ายบายครับ ผม ToeyChanin ครับ